สูงนี่วับเกือบรับไม่ทัน เขาเรียกวิธีเขย่านมแบบเสียวเยี่ยวราดไม่เคาะปั๊บปั๊บควงอาจารย์โยนสูง แม่เกือบสอยนกได้ห้าตัวแล้วเมื่อกี้
โอ้โห
โยนไม่สูงนอนไม่หลับตายตาไม่หลับกันเลยทีเดียวเฉียวโยนสูงสูงนี่ที่เบอร์อ่ะปั๊บจุ๊บ
บังครับ
บังไม่เคยบังคับใคร
ไม่ใช่อย่างนั้นครับบังจะถามว่าบังทำอะไรเหรอครับ
เฮ้ยร้านบังเนี่ยทำชาสมุนไพร นะเออใส่ลงไปนี่เออ
ทำไมบังถึงต้องโยนให้มันสูงๆหน่อยล่ะครับเวลาเทนมเทอะไรแบบนี้
เขาเรียกว่าความถึงใจไงล่ะยิ่งโยนสูงเท่าไหร่มันจะอร่อยมากขึ้นเท่านั้นเขาเรียกวิธีเขย่านมทุกอย่างร้านบังต้องสุดนี่นี่นี่ปั๊บปั๊บปั๊บเคาะเคาะเคาะนี่เป็นไง
บังโยนสูงเท่าหำของบังได้เลยไหมครับ
โอ้โหถ้าโยนเท่าหำบังแล้วก็ดาวพลูโตลูกเอ้ย เดี๋ยวจะเงยมองกันเมื่อย
บังโยนได้ทุกอย่างเลยไหมครับ
ไว้นี่มันท้าแล้ววะนี่ที่คีบกูยังโยนได้เป็นไงงงอะสิถ้ามึงถามอีกเยอะเดี๋ยวกูจะโยนมึงด้วย
ขอโทษครับบัง
รอก่อนในหนุ่มพึ่งต้มลูกค้าลุงเยอะช่วงนี้แต่ไม่มีหญิงมาหาลุงเลยลีลาลุงก็อยากจะเด็ดเฮ้ยนี่ดูโอ้ยจากลงแขนกูไปทีเฮ้ย อ่า
ร้านลุงมีสูตรเด็ดอะไรแล้วครับที่ทำให้ลูกค้าติดตึม
เสือก
โอ้สุดยอดเลยครับ
ถามมากถามบ้าถามบอกเฮ้ยคนทำของกินอยู่ไอ้บ้าเอ้ย
วันนี้เราอยู่ที่ร้านบังป๊อกนะครับผมแหมที่มาของบังป๊อกคงเป็นชื่อป๊อกป๊อกของบังนี่แหละโอ้โหป๊อก ปะโอ้ยเหี้ยเต็มหน้ากูเลย
สมน้ำหน้าไอ้เวรเฮ้ยพูดมากเฮ้ยถ่ายก็ถ่ายไป เฮ้ยค่าตัวมึงจ่ายด้วยถ่าย
โอ้บังใส่อะไรครับดำ
ใส่ผสมลงไปนี่ชาไงมึงเห็นไหมทีวีหรือไงพูดถึงทีวีก็อยากดูซีรีส์เลยช่วงนี้ติด Squid Game ด้วยแม่งสนุก
อ้าวบังกูติดซีรีส์ซะแล้ว
หรือจะให้บังติดฮีมันมึง
รู้ได้ยังไง
พอดีบังมีองค์
โอ้มีของ
องคชาตนี่แหละ
เทีย
ดูนี่พลังแขนของบัง บอกเลยว่าบังเนี่ยโคตรจะบังจะไม่ไหวแล้วโอ้ยโอ้ยวางก่อนโอ้ยโอ้ยเหี้ยเฮ้ยแขนกูเกือบขาดอืมอืมทีวีมาก็ต้องแอคหน่อยนี่รีด
อืออือ รีดชาอือเจียมจนอืออือ
เออโอ้ยขี้เกือบแตกแม่งเบ่งแรงเกินเออเอาละได้ชาสูตรพิเศษของบังโอ้ล้นล้น
บังครับมาชาสูตรพิเศษของบังกินแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เออกินแล้วจะอิ่มนะกินเยอะก็อิ่มอะหนุ่มเอ้ยกินเยอะก็อิ่ม
เอาละครับเราจะได้ชิมชาของบังกันแล้วครับนี่โอ้โหใส่ใบมิ้นท์ลงไปด้วยโอ้โห น่ากินซะเหลือเกินครับชาของบังเขาเรียกว่าชาอะไรนะครับบัง
แดกๆไปเถอะ
อ๋อชาแดกๆไปเถอะครับท่านผู้ชมชาแดกๆไปเถอะผมขอสักกรึบนะครับโอ้โหรสชาติกลมกล่อมมากครับ
ยังไม่ได้กิน
เจี๊ยบ
ถ้าบังเสียงเล็กล่ะ
เอาล่ะมึงดูกูโยนเงือปะจึ๊บ ไม่ได้แดกบังบอกเลยอุ้ยไม่มีพลาดสิ่งเดียวที่แดกบังได้ก็คือหวยแล้วก็เจ้ามือไฮโลเท่านั้น วับไม่มีพลาด
ถ้ามันพลาดละบัง
ก็โดนมึงอะไม่โดนกูละหนึ่ง
เอ้าไอ้ห่าบัง
บังหยอก